เขาค้อเป็นชื่อเรียกรวมทิวเขาน้อยใหญ่ของเทือกเขาในจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วยภูเขาสลับซับซ้อนมากมาย และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม รวมทั้งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของสมรภูมิการสู้รบ ระหว่างรัฐบาลกับผู้ก่อการร้าย ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมกองรบพิเศษ ค่ายสฤษดิ์เสนา จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทรงมีพระราชดำริที่จะให้ก่อสร้างเส้นทางสายทุ่งสมอเขาค้อ และให้พื้นที่สองข้างทางเป็นประโยชน์กับราษฎรทั่วไป มิใช่เฉพาะการทหาร ทรงให้จัดตั้งหมู่บ้านยุทธศาสตร์พัฒนาขึ้น ฝึกอบรม และจัดที่ดินทำกินให้กับราษฎร จัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาทด้วยการก่อสร้างทางสามแยกทุ่งสมอเขาค้อที่กิโลเมตรห้า บ้านกอไผ่ บ้านโปกหล่น อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เข้าไปในพื้นที่เขาค้อ การก่อสร้างมีการหยุดชะงักเป็นระยะระยะ เนื่องจากถูกต่อต้านอย่างหนักจากผู้ก่อการร้าย ปัจจุบันกรมทางหลวงได้ปรับปรุงเป็นทางหลวงหมายเลข สองสามศูนย์สอง บ้านกอไผ่ บ้านโปกหล่น อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรและการสัญจรของข้าราชการส่วนหนึ่งที่มาปฏิบัติงานในบนเขาค้อ ลักษณะของเส้นทางก็คือเส้นนี้จะไปเชื่อมกับสายสองหนึ่งเก้าหกและสายยี่สิบเอ็ดสระบุรีลมสักนะฮะ ลงที่บริเวณบ้านบุ่งน้ำเต้าหรือบ้านทานทิพย์นะฮะ